โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน GAY to PRO EP ที่ 3 นะครับฟรูเก๋ๆนะ ตัวละครของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะ นี่น้องเอลฟีเลนของเรา EVO แล้ว น้องพึ่งก็ EVO แล้ว <laughs> แล้วก็ได้พุชชี่นะ ยังไม่ EVO นะตัวฮานี่ โอเคนะ มาเรามาสุ่มกันเลยนะ วันนี้เราจะมาสุ่มหาไอเซนกันนะ ดูดาของพี่ก่อนไอ้น้อง นี่ 102,400นะ บอกไว้ก่อนว่าเกาะจนได้ดี มาดูกันว่าเราจะได้ไอเซนหรือเปล่า อีสุ่มกันโลด Let's go เราไม่ต้องหวังอะไร เราหวังแค่พวกตัว mythic เพื่อที่จะมา boost ให้มันได้ 100% นะ ตอนนี้เราลงอีเวนต์เรา boost ได้แค่ 80 อยู่เลย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ขาย skin ตกใจหมด มา 100,000 ดาว จะได้หรือเปล่า ไอเซนจังเก๋ๆโอ้โหดูดวงดิ ดูดวงดิ มาแล้ว mythic หนึ่งตัว โอ้เย ซึ่งเรายังไม่ได้เลยนะ ID นี้อินกพิราบ ไปกันต่อ อันนี้เป็น EP ที่ 3 ก็พัฒนามาได้ระดับหนึ่งละ ถือว่าพัฒนาเร็วนะ เรามีตัว mythic ที่ EVO แล้ว 2 ตัว นี่ถ้าได้ไอเซนนี่คือแบบเป็นเกย์เลยอ่ะซูเปอร์เกย์เลยอ่ะ แต่ดูท่าไม่น่าจะได้หรอก คนเขาเปิดเป็นล้านยังไม่ได้เลย ขนาด ID หลักเปิดไปเป็น 500,000 กว่าแล้วยังไม่ได้เลย What the hell กดไปเรื่อยๆ กดจนมือหงิก โอ้ย let's go มาแล้ว เซิร์ฟกระตุก เริ่มมาแล้วเซิร์ฟกระตุกเรากดได้2ที ถ้าเซิร์ฟมันกระตุกกระตุกนะเราจะกดได้หลายๆที อันนี้ไม่ได้เปิด auto click นะ กดมืออย่างเดียว ถ้ามันมาเดี๋ยวมันมาเอง ไม่ต้องไปลุ้น ขออนุญาตนอน มายังอ่ะ มาหรือยัง ไม่เงียบเลยอ่ะ มาหรือยังเนี่ย อ่ะ มายังวะ ขอเอาไปดูแป๊บ มายัง โอ้โห เปิดไป 579 ยังไม่มีวี่แวว ได้อีนกพิราบตัวเดียว ทแวกแก๊ก โอ้โห เหลือ 60,000 แล้วอะ หมดไป 40,000 อย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไร ถึงหมดเราก็ไปเกาะคนอื่นต่อ <laughs> ถ้าเกิดแบบเราได้ buff เออร์วินนะ เรามีเออร์วิน1ตัว แล้วก็โซโลอีกสักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็มีแค่ buff เออร์วินก็น่าจะโซโล่ได้ละ เพราะว่าเราก็มีอีตัวน้องพึ่งกับเอล1ตัว ฟรีเลน2ตัว แค่นี้แหละ น่าจะโซโล่ได้แล้วถ้าเรามี buff เออร์วิน จะหลับแล้ว ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ่ะคือไม่ได้อะไรเลย ได้ mythic ตัวเดียวแล้วก็เงียบเลย ไม่มีอะไรเลย อ้าวมาอีกตัว การันตีซะด้วย ถ้าการันตีก็เหลือประมาณ40,000 ดาวอะ นั่นไงว่าแล้วได้การันตีต่างหากได้ตัวเดิม โถเฉดชี่แหมม น้อง ไฟเลนนะ โอเค ไปกันต่อครับ คือเกลือเกินในบอกรหัสใหม่มันดวงดีวะเอาเฮ้ยมาอีกแล้ววะ ว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะ พอบอกว่ารหัสใหม่ดวงดีเป็นไงมาอีกตัวเลยว่าไม่ได้นะ ซูเปอร์เกย์ไอ้มันแสงเกมมาตัวเมื่อกี้นี่ไปกันต่อครับ รหัสใหม่โอ้โหเห็นเขาแอคกันอ่ะโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ต่อเนื่อง รหัสใหม่เห็นเขาแอคกันอ่ะได้ไอเซนเดินกันเต็มอ่ะเวลไม่ถึง100อ่ะทำไมเรายังไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มาหน่อยดิ หรือว่าเราต้องเดินออกแล้วกดใหม่ไหมเดินออกกดใหม่ปุ๊บมันคือได้เลยอ่ะ <laughs> เกี่ยวไหมอ่ะเดี๋ยวลองเดินออกมาดิ เดินออกมาแล้วอ้าวไปกันต่อ ไป let's go ถ้าได้อีกนี่ฮาเลยนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะสูตรเหรอ มันเป็นสูตรเหรอ สูตรหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินออกอีกเดี๋ยวกดอีกรอบนึงแล้วเราเดินออกอีกนะ คือแบบมารัวๆเลยอ่ะนี่สูตรบั๊กสูตรบั๊กมาแล้วเดินออก แล้วก็เข้าไปใหม่ถ้าได้อีกนะมันไม่ใช่ละมันต้องเป็นสูตรแล้วแหละ สูตรบั๊กของเกม โอเคเหลือ30,000เนี่ยถ้าได้รอบนี้คือแบบมันบั๊กแล้วเนี่ยเอา แหมไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยล่ะ <laughs> ถ้าได้นี่ฮาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย 4,000แล้วว่ะ ออกให้กูเถอะ อึ๊บรหัสใหม่ด้วยเฮ้ยคือระบาดรหัสใหม่ด้วย ออกให้ผู้เล่นใหม่หน่อยดิ โอ้โหทั้งผู้เล่นใหม่ทั้งผู้เล่นเก่าไม่ได้เลยรหัสใหม่รหัสเก่ากูไม่เคยได้เลยไม่ อ๋อ shit อ๋อ shit ไม่ได้ละหมดหวัง หมดหวังละ เปิดไปตั้งเยอะไม่ได้อะไรเลย ได้ skin เป็นตัวเดียว เอาไหนๆก็เปิดมันหมดเลยเหลือแค่ 1,154 เนี่ยเปิดให้หมดเลย เปิดไป เปิดให้หมดเรายังเหลือกล่องของขวัญอยู่เดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องของขวัญต่อนะ ตึง ตึง 3 2 1 แล้วก็ ศูนย์ซูเปอร์เก พลังเกจงมาย่อ เกลูฟี่ชิบหาย หมดแล้วครับ ผลประกอบการคือเรา ได้ตัว basic มาทั้งหมดโอ้ยเยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6ได้6ตัวนะ เยอะอยู่ ถือว่าเยอะเลยแหละ มา เดี๋ยวยังมีก๊อก2ก๊อก2ของเราก็คือนี่เลยกล่องของขวัญมีตั้ง739อันนะเจ๊ <laughs> มีเยอะจัดอะบอกเลยว่าเยอะจัด มาเรายังแลกได้ดู กดทีแบบโอ้โหถึง10,000กว่า นี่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 แลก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  อุ้ยได้ Star Remnant เยอะอยู่นะ หมดแล้ว จัดกันต่อได้มา40ไข่ครับ let's go เนี่ยเขาชอบยืนตรงนี้แล้วได้ไอเซนกันเนี่ยเดี๋ยวเราลองยืนตรงนี้ดูดิ เผื่อเราได้ไอเซนเหมือนเขาบ้างนะ ตรงนี้ได้ไอเซนเอ้ยจุดออกไอเซนเว้ย ทำไมกูได้แต่ฮิโซกะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหยตกใจหมดนึกว่าได้ไอเซน โอเคเหลือเท่าไหร่หมดแล้วดาวเหลือ600เอายังสุ่มได้ต่อเอาให้หมด เอาให้หมดมีเท่าไหร่ใช้ให้หมด มาครับ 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 มาครับเรียบร้อย เหลือ4ฟองสุดท้าย เลข4เลขนำโชค แหม เลขนำโชค ของกูเองเพราะกูคือซูเปอร์เกย์นี่ซูเปอร์เกย์ชอบเลข4ตึงอันสุดท้ายแล้วหมดแล้วช่างแม่ง หมดแล้วเรียบร้อยครับ หมดแล้วครับเรียบร้อยไปเหลือ reroll 13มัน เอาให้หมดครับ เอาให้หมดโกคูของเรานี่สุ่มมาแล้ว unique ไอซิไม่ได้แต่ขอ unique โอเคโอเคบอ let's go เปิงเปิงแม่งไม่ได้หาอะไรเลย นี่ตอนนี้ต่อมา golden let's go